พามาหน่อยดิ เอาโหระพามาช่วยให้มันหอมนึกออกไหม อ๋อชามแยกเลย เนี่ยเราเราใส่บ้างเวลาเราแกงเขียวหวานในเครื่องแกงอ่ะกลิ่นมันจะหอมนึกออกไหมตัวเครื่องแกงแต่พูดไม่ใส่มากก็ไม่ได้อีกนะมันเผ็ด เพราะวันนี้มันมาเจอพริกนั่นนะมันเผ็ดไงครูเลยกะพริกไม่ถูกเลยวันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันถ้ามันยังไม่เผ็ดก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน นักเรียนดูนะคะเออนักเรียนถ้าสมมติว่าโขลกได้ที่แล้วเนี่ยนักเรียนก็เอามาปั่นเวลาปั่นนักเรียนตรงนี้ใช้โถเปียกเวลาปั่นนอกไหมคะ ใช้ด้วยกันได้ไม่เป็นไรไม่ต้องล้างแล้วคนต่อไปเวลาใช้เดี๋ยวเรายกไปเสียบปลั๊กตรงนู้นนะ วิธีการปั่นเวลาใช้เครื่องพวกนี้นักเรียนดูมันจะต้องมีล็อกของมัน เอาลงให้มันเข้าล็อกก่อนนะมันถึงจะเปิดได้ถ้ามันไม่เข้าล็อกมันจะเปิดไม่ได้ถูกต้องไหม จากนั้นนักเรียนก็ใส่ของทุกอย่างใส่ใส่ของทุกอย่างใส่แต่พอประมาณนะ คือบางทีมันปั่นทีเดียวหมดไม่ได้นักเรียนก็เอาหางกะทิเอามาปั่นนิดนึงอย่าใส่เยอะแต่ที่จริงอะครูไม่ค่อยชอบปั่นในโถนี้หรอกน้ำมันเยอะมันจะเคี่ยวไม่ดีชอบปั่นในโถเล็กนึกออกไหมโถเล็กโถเล็ก
โถสั้นๆใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ปั่นในโถเนี่ยจะดีกว่านักเรียน เพราะว่าอะไรน้ำน้ำมันจะไม่เยอะตัวนี้มันต้องใช้น้ำเยอะกว่ามันจะละเอียดปั่นตัวนี้ดีกว่านักเรียนก็ทยอยใส่แล้วก็เอาหางกะทิใส่หน่อยแล้วก็ปั่นพอปั่นเสร็จแล้วเอาออกมาก่อนแล้วก็เอาอื่นใส่ เพราะว่าถ้าเราใส่ถึงนี่มันปั่นไม่ได้มันต้องใส่มันปั่นได้แค่นี้ใบมันแค่นี้ทยอยปั่นพอปั่นเสร็จหมดแล้วเราก็ค่อยมาคนรวมกัน ปั่นทีละส่วนละส่วนใส่น้ำอย่าเยอะนึกออกไหมคะเพราะตัวนี้มันต้องเยอะเออเวลาใส่เสร็จแล้วนักเรียนมันก็เราพอใส่เสร็จแล้วเราก็ค่อยปิดแล้วก็มาวางแล้วก็ปั่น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  เออแล้วก็เอาออกมาเขย่าเขย่าวางอีกถ้ามันไม่ละเอียดก็จะยัง อ่ะเอาแค่นี้ก่อนแล้วทีนี้มาดูเดี๋ยวเพิ่งไปนักเรียนหัวก็เอ่อตัวหางกะทิแบ่งมานวดไก่ วันนี้นวดไก่ห้ามใช้มือเอา เกลือใส่นิดนึงเนาะไหมคะอันนี้นวดมือได้แต่ไอตัวกระดูกมันจะทิ่ม
อ๋อ
ถ้าจะนวดตรงนี้ได้แต่ว่ากระดูกมันเนี่ยเราถ้าพีคนพอคนเสร็จแล้ววันนี้นักเรียนไปเคี่ยวไก่สักประมาณสิบห้านาทีก็พอ สิบห้าถึงยี่สิบ เพื่อให้ไก่มันนุ่มแล้วก็พักไว้ หัวกะทิเหมือนเดิมก็ไปเคี่ยวรอไว้เพราะเครื่องแกงมันยังไม่เสร็จอ่ะ เอาแค่นี้ก่อน
เคี่ยวเคี่ยวเคี่ยวกับไฟใช่ไหมคะอาจารย์
ฮะ
เคี่ยวกับไฟใช่ไหมคะ
ฮะ
เคี่ยวกับไฟใช่ไหมคะ
เคี่ยวอะไรเอามาเคี่ยวก็ต้องเคี่ยวออกไปเหมือนเดิมต้องมีกะทิหยอดหน้าเหมือนเดิม เหมือนเดิมต้องมีกะทิหยอดหน้าอย่าลืมอย่าลืม